ผมจะมาทำบาร์บีคิว หมูสามชั้นแบบง่ายๆ พอดีวันนี้เขามี ลงแขกกันถอนกล้านา ผมก็ช่วยเขาทำอาหารไปเลี้ยงผู้คนนะครับ ก็สมัยนี้อะไรก็แพง ผมก็เลยปลูกข้าวไว้กินเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาบาร์บีคิวที่ทำเนี่ยไปปิ้งริมท้องนา แล้วก็ให้ดูบรรยากาศตอนที่เขาถอนกล้าถอนอะไรกันนะครับ แบบง่ายของผมคือ ใส่รากผักชีนะครับ แล้วก็กระเทียมประมาณนี้ครับ พริกไทยกำปอดนะครับ ไม่ต้องกำปอดก็ได้พริกไทยอะไรก็ได้ครับ เรามีอะไรก็ใส่ไปนะครับ ตำเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ ที่ต้องใช้เพิ่มคือซอสพริก ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับ ผมตำนี่ก่อน แล้วก็อย่าลืมเกลือไปด้วยครับ ใส่เกลือไปพอประมาณ เพราะเราจะไม่ได้ใส่น้ำตาล เอาน้ำตาลทรายด้วยใส่ทีหลังครับ ใส่เลยก็ได้ ตำเข้าด้วยกันครับ ก็ คือถ้าเกิดว่า ใครเคยดู สูตรการทำบาร์บีคิวแบบแท้ๆเนี่ย เขาจะมีใส่หลายอย่างนะครับ อุ้ย จริงๆผมควรจะตำพริกไทยก่อนนะ ขอโทษครับ มือใหม่ เขาจะมีการใส่เครื่องปรุงเครื่องอะไรมากกว่านี้นะครับ แต่ผมลองพยายามดูแล้วเนี่ย บางตัวผมก็ยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไป ใส่น้ำนู่นน้ำนี่ซอสต่างๆที่เราไม่รู้จัก ก็เอาแบบง่ายๆครับ ก็คือใส่ซอสมะเขือเทศกับ ตัวซอสพริกเป็นหลัก แล้วก็ตำพวก เครื่องเทศที่มีอยู่ในครัวง่ายๆ ส่วนใครจะมี น้ำผึ้งนะครับ ก็ใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยได้นะครับ แต่ผมนี่ ไม่มีน้ำผึ้งคงจะใส่น้ำตาลทรายเยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ตำให้ละเอียดลงไปนะครับ การทำแบ่งเป็น2ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือเอาเครื่องที่ผมตำเนี่ย เอาไปทำเป็นน้ำ เสร็จแล้วก็เอาหมูไปต้ม จนหมูสุกแล้วก็เอาไปแช่เย็นไว้ ทิ้งไว้ เวลาเราจะทานเราก็เอาไปย่างนะครับ ถือว่าเป็นบาร์บีคิวแบบง่ายจริงๆ สำหรับคนขี้เกียจแล้วเนี่ยคงจะไม่ต้องตำเยอะมากนะครับ ขั้นต่อไปเราก็น้ำ อันนี้ก็คือเป็น ซอสนะครับ เอาออกเข้ามาให้ทำอย่างนี้นะ คุยกันไปเรื่อยครับ ใส่ซอสมะเขือเทศ เท่ากับซอสพริกนะครับ ดูปริมาณหมูนี่นะครับเนี่ยผมใส่หมูเท่านั้นเลยฮะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็น ถ้าเกิดว่าเป็น ของแท้ๆที่จะให้อร่อยนะครับ ก็ใส่ หมูซี่โครงหมูลงไปนะครับนี่ครับใส่ เสร็จแล้วเนี่ย เป็นที่เราตำไว้นะครับ ผมเวลาเจอเสียงนี้ผมรู้สึก เสียวผมเสียวจริงๆครับมันรู้สึก เสียว เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำลงไปครับ เปิดแก๊ส คนเข้าด้วยกัน นี่ครับ คือน้ำบาร์บีคิวนี่เอง ถือว่าง่ายสุดแล้ว ก็ผมแนะนำว่า ใส่น้ำตาลไปอีกนิดนึงครับ เราลองชิมดูก่อนนะ ยังไม่ต้องชิมให้เดือดก่อนเนาะ นี่ครับน้ำที่จะปรุง เมื่อน้ำเดือดเราก็ใส่หมูลงไปแล้วก็ ต้มไปเรื่อยๆให้หมูมันสุกนะครับ ใส่หมูได้ไหม แล้วก็ ใครที่เป็นเซียนเป็นกุ๊กอะไรเข้ามาแล้วก็ขัดหูขัดตาเนี่ยแนะนำกันได้ครับพอดี ผมก็ทำกินเองแบบชาวบ้านชาวบ้านครับแล้ววันนี้ก็ทำเลี้ยง พี่ๆชาวนาที่เขาถอนกล้ากันนะครับ ก็สุดฝีมือครับ แต่ก็เครื่องก็ไม่ครบแล้วก็ทำ ครั้งแรกๆจริงเคยทำแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ชิมดูครับ กำลังดี จริงๆแล้วเนี่ย ให้ออกเค็มๆออกหวานๆถ้าเกิดใส่น้ำผึ้งด้วยมันจะหวานแต่นี่เราไม่มีน้ำผึ้งเราก็ต้องใส่น้ำตาลเยอะนิดนึง สักครู่นี้ผมใส่น้ำตาลลงไปอีกนิดนึงแล้วครับจะได้ออกหวานๆนะฮะ ถ้าเกิดใครชอบรสเผ็ดพริกไทยก็ใส่พริกไทยเพิ่มขึ้นได้ มาถึงขั้นตอนนี้เนี่ย ก็เอาหมูลงไปต้ม นะครับ หมูที่เราเตรียมไว้เนี่ย ต้มเป็นชิ้นๆไปเลย ก็ไม่ยากอะไรครับ ก็แค่ต้มหมูจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใคร ชอบซี่โครงก็เอาซี่โครงมาต้ม เรียบร้อยครับ แป๊บหนึ่งครับ ก็ให้มันจมอยู่ข้างใต้ ขั้นตอนนี้ก็ จัดชิ้นให้ดีครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาหมูมันสุกแล้วมันก็จะ ต้มนานมันจะยุ่ยมันจะขาดได้ทำชิ้นให้มันสวยๆนิดนึง ครับรอหมูสุกนะครับ หมูสุกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาออกมาให้มันสะเด็ดน้ำไม่ต้องสะเด็ดดิเอาไปแช่เย็นไว้เวลาเราจะ ทำบาร์บีคิวก็เอาตัวนี้ไปต้มได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะมีผักแก้มก็ได้เป็นพวก ผักต้มหรือ จะเป็นอะไรนะ แครอทต้มก็ได้ครับแล้วแต่ชอบ ก็นี่ครับเป็นบาร์บีคิวง่ายๆบาร์บีคิวชาวนา เลี้ยงชาวนาที่เขาตกกล้ากันนะครับ รอครับ ต้มจนกระทั่ง มันสุกนะครับลองเอานิ้วลอง ส้อมจิ้มจิ้มดู จิ้มทะลุก็คือสุกแล้วโอ้ย มือก็ถืออยู่อันหนึ่งเอ๊ะวางกล้องนะ ยังไม่สุกเท่าไหร่ แต่ก็โอเคแล้ว ต้องต้มอีกหน่อยครับยังไม่ค่อยสุกนะครับ นี้ถ้าเกิดมันสุกแล้วเนี่ย ก็เอาตักผึ่งเลย ผมเคยทำแบบที่เอาหมักทั้งน้ำไว้แล้วเวลาไปย่างมันผมว่ามันแฉะเกิน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมจะเอาไป ผึ่งไว้ เวลาจะย่างกินก็เอามา ย่างเลยแล้วน้ำนี้ก็คือเอาใครที่ต้องการที่จะจิ้มกินกับน้ำนี่ก็ได้แยกไปครับ ใครอยากกินเปียกกินอะไรรออีกแป๊บนึงครับ กะว่าเอาส้อมจิ้มเข้าไปแล้วมัน ดึงออกมาโดยง่ายดายก็น่าจะพอละผมว่านะครับก็ ให้ปล่อยให้เย็นสักแป๊บหนึ่งทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะแช่อย่างนี้ไปตลอดเนี่ยมัน จะออกมา เปื่อยๆเวลาไปย่างครับผมแนะนำว่าให้เอาออกมาผึ่งนะครับนี่ผมก็ไปผึ่ง ไว้ใน ให้น้ำมัน ไม่ติดในนี้นะครับ เวลาเราจะเอาไปทานก็ไปย่างได้เลยนะครับนี่ผมผึ่งไว้2ชิ้นนะครับ ส่วนน้ำเนี่ยครับเราก็ เดี๋ยวก็ใส่เป็นถ้วยไปใส่ไว้เวลาจะกินก็มาอุ่นอีกทีแล้วก็ กินพร้อมกับ หมูได้นะเรียบร้อยครับ ต้องผึ่งนะครับถ้าไม่ผึ่งนี่ผมเคยแล้วเคยลองทำดูแล้วมันเปื่อยครับแล้วก็ไม่อร่อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยโรงเรียน Mr.Hotsia ครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำนากันครับตอนบ่ายๆเขาลงกล้าลงอะไรใกล้เสร็จเราไปดูกันแล้วก็ไปดูบรรยากาศท้องนาพร้อมกันนะครับตอนนี้เตรียมอาหารเรียบร้อยแล้ว นะครับกับบรรยากาศ ริมท้องนาผมพยายามติดไฟอยู่ครับยังไม่สำเร็จนะครับพอดีไม่มีไม้สน ก็เลยเอาพวกไม้พวกอะไร ทำเป็นเตา ก่อไฟก่อนนะครับ สักแป๊บหนึ่งคงจะได้ เราจะย่างบาร์บีคิวกันตรงนี้ ยังไม่สำเร็จครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็หมูที่ได้มาทอดมาย่างครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศการ <coughs> เขาเรียกว่าภาษาลาวเขาเรียกว่าหลกก้านะผมก็เพิ่งรู้สมัยก่อนแม่เขาเรียกตกก้าตกก้าส่วนคำว่าตกก้าของบ้านเราเนี่ยก็คือการโยนก้านะครับผมก็เพิ่งรู้ครับ ก็เอาหมูมาย่างแล้วก็ช่วงนี้เราก็รอ ให้ พี่น้องนะครับที่เขา ทำกับข้าว คิดว่าพริกกัน นะครับมันจะออกมานะ ก็พริกนิดครับ นี่ครับจะน่ากินอย่างนี้ครับ ต้องรอให้มันเป็นถ่านจริงๆนะถ้าไม่เป็นถ่านเนี่ยมันก็จะไม่อร่อยนะครับ บรรยากาศสบายๆครับเดี๋ยวรอเขาขึ้นมาผมจะถ่ายให้ดูตอนที่ กินกันครับแล้วคุยกันเรื่องของตกก้าเรื่องนู้นเรื่องนี้ครับภาษาชาวบ้านนะครับ โอ้ดำไปนิดนึงครับ ก็จริงๆแล้วไม่ต้องย่างนานเพราะว่าเราต้มมาสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเอาออกมาหั่นดูนิดนึง แต่ต้องหมั่นกลับไปกลับมานะเพราะว่ามันเป็นหมูสามชั้นจริงๆก็ใช้เป็นซี่โครง แต่ของผมเนี่ยใช้เป็นหมูสามชั้นแทน ไฟรู้สึกว่าจะแรงไปนิดนึงครับ ร้อนครับ
ยกออกสิ
ยกออก ตัวเองมันดำนิดนึงต้อง เลือกกินที่มัน <laughs> สุดยอดเลยครับ อร่อย กินก็ เอาน้ำจิ้มเนี่ยใส่ด้วยแต่กิน เดี๋ยวอีกรอบนะครับอย่างนี้ก็รับแขกได้ละ หวังว่าพี่น้องชาวนาคงถูกใจแป๊บหนึ่ง จริงแล้วไอ้ที่ย่าง ตะแกรงนี่ดำไปนิดนึงครับ ก็ต้องเคลียร์ออก พร้อมไหม รีบๆเขาเด้อ อันนี้ใส่ไหม ไม่ต้องใส่ไหม หอมจริงๆ ก็นะครับบรรยากาศแบบชาวบ้านชาวบ้านครับปีนี้ผมก็ ปลูกข้าวไว้กินเองไม่ต้องซื้อเขากิน บรรยากาศสบายๆ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยหมดทุกอย่างเตรียมพร้อมเหล้ายาปลาปิ้งพร้อมหมดมาดูใกล้ๆนี่เป็นวิธีการตกกล้าของชาวบ้านที่นี่ครับสบายๆจริงๆครับ แล้วพอเป็นธรรมเนียมเวลาที่เขาทำมาตกกล้าเสร็จขึ้นมาปุ๊บก็จะมา กินเหล้ายาปลาปิ้งแล้วก็ฉลองคุยกันนู่นนี่ตามภาษาของ วิถีชีวิตของคนท้องถิ่นนะครับ อันนั้นเนี่ยเป็นมือโปรเลยครับวันหนึ่งทำได้เป็น4 ไร่เลยฮะ
จิเตือกแล้วนะเนี่ย ถ้าไอ้บอมมาเอานะลกเอาบ่ได้เลย
ครับกลับต่อ
ปั้นให้ตะกร้าคือเด เอาก้าคือบ่ได้ก็ปั้นให้ตะกร้านี่คือเด
ก็เราก็เตรียมไว้หน่อยครับเขาขึ้นมาเขาจะได้ทานกันได้เลย กินนั่นแหละ ดูครับ น่ากินนะ สุกกำลังดี ต้องดูตรงนี้ไปด้วยครับไม่ให้มันไหม้ อันนี้เป็นเพิ่มเติมนะผมกลัวไม่พอก็เลยซื้อ หมูมาหมักน้ำปลาเพิ่ม ไม่งี้ต้องยกออกก่อนนะ
น้อยเกิน
นะครับพอขึ้นมาเขาจะได้ กินกันได้นะครับ โอเคครับรอแป๊บนึง ใกล้เสร็จแล้วครับเหลืออีกนิดเดียวครับ3 ตารางเมตร คาดว่าใช้เวลาประมาณ17 นาทีคงเสร็จ
นี่คือวิถีชาวลาวนะ
นั้นพี่มงคล นะครับบรรยากาศแบบนี้ครับ เรายิ่งปิ้งแล้วให้กลิ่นไปทางนู้นเขายิ่งรีบมาที รีบมาทานกันมากินกัน ต้องเร็วนิดนึงครับเพราะว่ามันมีมันตกลงไปนี่คือหมูหมักน้ำปลาครับ สุดยอดครับ ปกติเขาใช้เครื่องปิ้งแต่ผมใช้วิธีหมุนเอา นี่ครับ Mr. Hotsia ครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาแล้วดูบรรยากาศตอนที่เขาตกกล้าเสร็จเขาจะมากินกันนะครับ
ก็ไปหนักเนี่ยให้หนักซ้ำใจเลย จิ้มจิ้ม
จิ้มนี่แล้วก็กิน
มืดผู้บอนีมาซอย
ตีเลยว่ะ
อันนี้ผู้เดียวน่ะ
พี่ขันลองชิมดูหน่อยบาร์บีคิวง่ายๆสูตรของ Mr.Hotsia
อร่อยมาก
พี่ดูเอามาแล้วค่ะ
อ่ะเซิร์นเซิร์นเซิร์น
บอกอันนี้แก้ว
ขอดูชิมคำชิมก่อน
แก้วอยู่นี่
น่าล่ะ อ่ะพี่มงคลชิมให้ดูหน่อย
เนื้อเลย
บอกด้วยว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนี่มีกล้องถ่ายอยู่เป็นไงรสชาติ
กลมกล่อม
นะได้นะ แล้วก็กินข้าวเหนียวกันอะไรกันนะบรรยากาศสบายๆแบบนี้ อ่ะน้องๆอ่ะลองชิมดู เยอะๆเยอะๆกินอีกกินอีก กินอีกกินอีกกินอีก
แก้วเดียวเวียน
อร่อยไหม
สาวลาวอย่าบอกนะเลยสาวลาวนั่นน่ะ
อ่ะพี่ออนนี่พี่ออนชิมดูพี่ออนชิมดู
เอาไปตั้งเข้ากับเจ้ากับข้าวไหม ต้มปอดต้มยังมีมาดู
เสียบ
อร่อยครับก็เดี๋ยวชิมกันต่อไปครับบรรยากาศสบายๆแบบนี้ หลังจากที่ทำงานมาเหนื่อย
ก็ยืนกินกันอยู่ซีนี่
ๆกินนี่แหละบุฟเฟ่ต์นี่แหละง่ายๆเขาก็กิน
ไม่เท่า
ข้าวเหนียวเนี่ย
เราไปขึ้นกันพุ่นก็ขึ้น
เขาจะกินข้าวเหนียวง่ายๆนะจิ้มลงไป
โอ้บ้าบ้า
โอ้
บ้าแบบ
สุดยอด
ยิ่งหิวยิ่งอร่อยเนาะ
ไปซื้อยานั่นมาหักเกินที่ร้านกิน
เนื้อมันนุ่มมากเลยนะ
กินข้าวเลยมันก็กินยา
แบบเนื้อแกะฝรั่งเศสเลย
พี่วาลองดูชิ้นใหญ่ๆดิมันสุดยอดมากเลย
เที่ยวก็เจ็บนะ
นะครับ
ใช่ได้แล้ว
ใหญ่ๆสุดยอดมาก
ไม่มีขันด้วย
อ่ะคือขันชิ้นใหญ่ๆชิมดูคำเดียวเลยนะอย่าไปแบ่งครึ่ง
ค่อยได้สามคำ คำเดียว
เข้ามากิน เดี๋ยวนายที่บุญบาร์บีคิวปลาเนาะ
จิ้มหน่อยนะ
ทำเองเหรอ
อร่อยสะใจครับ เยี่ยม